You must forthwith study. Talk to the kinetic about using our
โอเค
อะไรปิดทีวี
turfulation protocol. Far-flung locations
ไม่ไม่นะอย่าปิดทีวี
and don't due to temporal
ทำไมไอ้นี่มันเป็นสีแดง
supply of
เดี๋ยวเรา
ไหนต้นไข่เอ้าต้นไข่หายไปไหนอ่ะ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นอ่ะมันยังไม่โต
อ๋อนี่มาปลูกเพิ่มเอ้าแล้วตอนมันโตเป็นยังไงมันยังไม่ทันได้เห็นตอนมันโตเลย
ก็เป็นไข่ ถ้าโตแล้วก็เป็นไข่นะ
ไข่ไก่
ผมมีความรู้สึกว่าการอยู่ที่นี่เป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่อยู่ตรงพื้นตรงโน้นอีกเพราะว่าทหารมันไปเกิดแต่ตรงโน้นอะไม่มาเกิดตรงนี้เลย
เออ
<laughs>
รู้สึกดีมากเลย
เฮ้ย
ใช่ใช่
แลบแรดมาแลบ
แถมมีที่ให้กันเยอะด้วย
ปะ
แลบแรดมาแลบแรดมา
ปะปะ เอาตัวเข็ม
ไหน
เนี่ยแหละ
ไปไหมแล้วแต่นะจะ
ไหนไหน
นี่ไงแลบแรด
เอาไปก็ได้แล้วแต่
อ่าเดี๋ยวอย่า
ข้างหน้าผมเนี่ย
แหลก
เพิ่งอย่าเพิ่งขอไปเอาปืนปืนตะข่ายก่อน
เนี่ยแลบแรดเนี่ย
เนี่ยแหลก
ใช่
ด้านหน้าผมเนี่ย
โฟนใช้ปืนพกไปก่อนนะ
เห็นไหมเนี่ย
อย่าอย่าไปยิงมันนะอย่าไปยิงมัน
โอ้โหเอาทำไมอ่ะ
อยากได้กระเป๋ามันอะ
เนี่ยแลบแรดเนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย
ผม ผมวิ่งไล่มันอยู่ผมผลักมันอยู่อืม
พยายามต้อนมันให้อันนั้นให้ได้ให้มัน
ถ้ายิงผิด
เอามันตีอืม
อย่าให้มันหนีไปไกล
ถ้าผมยิงไปโดนคุณต้นกล้านี่
อยู่ไหนว่าตะข่าย
ครับวาร์ปยัง
ผมขอโทษคุณล่วงหน้านะ
มันกำลังวิ่งกลับไปมันกำลังวิ่งกลับไปตรงกลางมันกำลังวิ่งกลับไปตรงกลางมันเลี้ยวซ้ายอ่ะ นี่มัน
ดี
เนี่ยมันอยู่กับผมเลยนะผมอยู่กับมันเลย
รับทราบต้องไป
มันโอ้นี่พยายามตีมันโดนตันอยู่โลชาร์จอะนะ
อะไรที่เซต
ตรงโน้นใช่ไหม
ตัวเซตมาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ยคายักมา
นี่นี่นี่ตีตีมันอยู่
ตัวหมึกมาตัวหมึกมา
มีดอกไหมเอ่ย
ตัวหมึกไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงดรอปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดอกดอกดอกอืมขโมยเลยขอดูหน่อยสามสิบโอ
กระเป๋า
<laughs>
เคอันนี้สามสิบเหมือนกันเพราะฉันให้ <laughs>
นะ
เอาคนที่ยังไม่มีเอาไปใช้เลย ตัวเองปวดไหมไม่ปวดโอเคดี
โอ้ อะไรอะไร
ไปไปกัน
ท่านดีเดี๋ยวเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนนอนก่อน
นำเลยนำเลยคุณคุณอะไรสักอย่างคุณทอนก้า
ต้นกล้าอ่านั่นแหละ
แป๊บนั้นเดี๋ยวขอนอนก่อน
เราจะไปไหนกันนะ
คุณ คุณทอนก้า เราจะไป security ป่ะไอ
เรา
โอเคฮะ
ต่อจากต่อจาก security อ่ะ
พร้อมแล้ว
อ่า
ถึงยังนะ
ใช่
กำลังวิ่งไป
เราเปิดเปิดประตูหมดแล้วใช่ไหมในมิตินั้นด้วย
ไหน ทางไหนอะ โอเคเห็นแล้วฮะ
ใช่
เออเออเอ้ยไม่ติด security ยังไม่ได้เปิดเปิดเลยป่ะหรือแอดไปเปิดละ
ยัง มามามา
โอ้ยยังยังยังเหลือประตูสุดท้าย
เดี๋ยว รอด้วย
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนมา standby รอ นั่งรถดีกว่า
จะขับรถไปใช่ไหม
นั่งรถด้วยนั่งด้วย เอานั่งได้สี่คนแล้วอีกคนอยู่ไหน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทิ้งอีกคนไว้ <laughs> อย่าทิ้งอีกคนไว้
มันมีรถ มันมีรถอีกอันหนึ่งใช่ไหมที่นั่งได้ห้าคน
อ้าว
อ้าว
อ๋อมาเลยนะนั่งนะเดี๋ยววิ่งไปเอง
เอ้ยไม่เป็นไรกูวิ่งไปด้วยกูวิ่งไปด้วย
ม่วงเฉยเลย
ไปหาว
ปงปงฉี
ทำไมมันกระตุกอย่ากระตุก
เฮ้ย
อ๋อ
ไปไหนมานี่มานี่ใช้ night vision ก็มานี่
ลงไป
นี่นี่คนนี้เขามองเห็นได้ไงเนี่ย
รถมีไฟ
อ่า
อ๋ออ๋อไอ
หน้าครับ เอ้ยไม่ใช่คุณแยมใช้ไฟส่อง
มีไม่ใช่ไม่ใช่คนคนคนนี้เขาถือปืนติดไฟฉายมา มันไม่มีมอนให้ยิงนะมันมันแล้วมันก็ยิงไอตัว ระวังนะไอตัวนั้นนะมันยิงไม่ได้
ไอ้
เฮ้ย
ผม
นั่นนะ
ถามว่าผมมองเห็นได้ไง
ไอ้นั่นนะ
ผมมองพวกคุณอยู่ <chuckles> มันฟ้าๆไง
ถึงแล้วถึงแล้ว ลงโปรดลง
มันฟ้าๆเป็นจุด
รถติด เอาติดอีก เอา อืม
วิ่งตรงมาเลยเด้อเนี่ยในตรงเนี้ยอัน
เข้าประตู
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
สุดท้ายน่ะไอ้ประตูเนี้ย
เข้าประตูมิติ โปรดเข้าประตูมิติ
โอเคนะ
โอ้บ๊ายบายเข้าไปแล้ว
อ๋อต้องเข้าประตูมิติ
ใครมาก่อนใครมาก่อนกินข้าวกินข้าวสวยใครมาหลังกินข้าวเหนียว
เอา
ก็ดีนะข้าวเหนียวอร่อยดี
แมวข้าวเหนียวมันทำรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ากินแล้วถ่ายไม่ค่อยออกเลย
อย่าลืมเปิดประตูที่ล็อกไว้ด้วย
จริงเอาไปต้มได้
ๆไปขวานะไปขวานะ
ในเลม อ้าวอ้าวอ้าว หลงหลงหลงทีนะมีแต่คนคนเดียวนะตรงนี้
เฮ้ยนั่นใครน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ใช่ทางนี้ไหมใช่ทางนี้ไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้
รีบตามมาล่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรลอยวะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละที่นี่น่ะ อ้าว
ผมเห็นอะไรดำๆลอยไป
แล้วมาทำอะไรตรงนี้
ลอยผ่านไป
อ้าว
งงทางละ
เราก็กลับมาตรงจุดแรกนี่หว่า
มันต้องลงทางแล้วมันต้อง
เขาวงกต
มันต้องเข้าไปในนี้นะแต่ว่ามันจะต้องโดด
อันนี้จะเข้าวาร์ปใช่ไหม
มันต้องขึ้นข้างบนอ่ะ
ไม่พี่ยามจะเข้าวาร์ปใช่ไหม
ใช่
ไม่
ผมผมเห็นประตูวาร์ปอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าวับอันนั้นจะจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วัด
ใช่เหรอ
ไปตีตัวจะไปตีอะไรสักอย่างให้มันแตกเราถึงจะได้โดดไปต่อได้
มันอยู่มันอยู่ข้างบนนะแต่ว่า ทางไหนเราก็จำไม่ได้แล้วก็งง
ตกปลาได้ไหมเอ่ย
ตกได้ตกได้
อิงมันบอกว่าเป็นหมึกอะ มันคืออิงอะมันหมึกนะ
มามาทางมา
มันคือหมึก
มา มา
มาแล้ว
อุ้ย
ลงไปเลยเหรอ
<laughs> มาเชีย
นำนำลงไปเหรอมีอะไรอะ
ไม่มี มันจะมีของให้เก็บอยู่ แต่ว่าลึกมากนะ
ผมว่าเราไปเอาชุด
ไม่
ชุดดำน้ำมา
โอ้ย
ต้องเอาชุดดำน้ำมา
ก่อนดีกว่าไหม
เออ โอ้
เฮ้ย
ออกซิเจนออกซิเจน
ง่วงแล้ว
ค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะพี่ให้เจ็บอ่ะ
ชั้นสองชั้นสองขึ้นมาชั้นสอง
ไปคุณแจมไปทางไหนนี่
มาจากบ่อขึ้นมาชั้นสอง ขึ้นมาชั้นบน
อ๋ออ๋อทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
ตรงนี้ตามเสียงมา
คนไป
ตกใจ
น่าไม่น่าโดนหลอกดาวให้ลงไปเลย
นี่ วิ่งไปนู่น ตรงไปนู่นเลย ตรงไป
วิ่งตรงไป โอ้
ตรงไป
มันอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
ตรงไป ตรงไป
ไอ้ขาวๆวะ
เออผมไม่มีอ่ะ
วิ่งได้ไหม
ครับนะ
ไม่ไม่มี
อันนี้เหรอ
เก็บเถาวัลย์หน่อย
เดี๋ยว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 ไม่มีใช่ไหมอ่าเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีเกือบแล้วเกือบแล้ว
อย่าเพิ่งไปตีเอ้ยตรงนี้มีบัลลังก์ด้วย
อ่ะเอาไป
พี่ยำไปไงเนี่ย
โอ้ยผมก็นั่งบ้างดูเท่มากเลย เฮ้ย
วิ่ง
โอ้กูซะ เออ มึงทำอะไรน้อง เดี๋ยวเปิดประตูให้
มันไม่มีหมวกให้เก็บอ่ะ จำได้ว่ามีอะไรให้เก็บนะตรงเนี้ยเหมือนหมวก
แต่ตรงนี้มีประตูเปิดนะเราเราไปกันเลยดีไหม
เดี๋ยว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 อ่าคนอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เออ อ๋อนี่ป่ะเนี่ยที่มันให้ search เนี่ย Defense Team คืออะไรอะ
มันเป็นชุดได้
New
อ๋อชุด
ชุดใหม่
อ๋อ
นี่ไงไปเปลี่ยนชุดได้ เดี๋ยวจะลองไปเปลี่ยน
ชุดเท่ขึ้น
เดี๋ยวก่อนทุ่มทุ่มใกล้ๆทุ่ม
ดูมั่ง
เดี๋ยวนะเรามากัน ห้าคนไม่ใช่เหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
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 เดี๋ยว เรามากันห้าคนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนี่ไงองครักษ์ <laughs> องครักษ์องครักษ์ยืนองครักษ์ยืน
อ๋อพี่แยมหายพี่แยมไปไหนนะ
เอาอ่ะอ่ะอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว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 ถือโล่
อ๋อ
อ่าสามสองหนึ่ง
เฮ้ยมีเสียงชัตเตอร์ด้วย
เอาละอีกรูปนะ ถือดาบให้พร้อม
อ้าวทุกคนไปยืนอะไรตรงนี้เดี๋ยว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 ขอทำท่ากลับก่อน
อ่าโอเค
จะถ่ายอะไรเนี่ย
ไม่อ่านหลังว่าอย่างนั้นนะ
จะถ่ายยังเนี่ยจะลุกแล้วเนี่ย
เออ เจ็บตูด
สามสองหนึ่ง
เนี่ยดูเท่มากเลยอะ
อ้าว
เรียบร้อยงั้น
พลังนี้ใครนั่งนี่โคตรเท่เลย
ไปกัน แล้ว
เดี๋ยวส่ง
ปะ
มันเก็บไอ้นี่ยังไงอ่ะจำได้ว่ามันจะมีหมวกไม่ใช่เหรอ
ไปในดิสนะ
ใช่ไหม
นี่ปะด้านหลังปะ อ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะงั้นไปเราเข้าประตูมิติกันดีกว่า
วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปเดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดประตูเลยนะ
เอาเฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บอืมเปิดละ
เอนเตอร์เดอะไรอะ
Enter Hydropan ไง ก็ sector ต่อไป
รับทราบ
แต่ว่า อันนี้ไม่มี keypad สี่กับห้านะ
โอ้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  ผมว่าคนนี้ผมว่าคนนี้
ระวังด้วยนะที่ไฮโดรแพนมีหุ่นยนต์
ใครก็ได้วิ่งไปตรงนู้นไปเปิดที่ไม่มี keypad วิ่งไปเปิดประตูตรงนู้น นู่น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปะ
ฝั่ง
ฝั่งผมใช่ไหม
ใช่ฝั่งในเปิดประตูเฉยๆนะ
ได้เลย
แค่แค่เปิดเฉย
ปีบปีบปีบ
เดี๋ยว
เปิดละ
And came out and shadow
เฮ้ยเชี่ยแม่งเต็มหน้าเลย
ไปไหนกัน
ช่วยผมด้วย มันมันมันลอยอยู่ตรงนี้เลย
วิ่งมา
มันลอยอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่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 อ้าวมันหายไปแล้ว
There you are.
เอาไปแล้ว
ดรแคนอยู่ตรงนี้
พี่ไอสัตว์เพลง
I'm not entirely sure how this happened, but it looks like the way into the hydro plant
ผม
เอ่อ
is blocked by a rather large volume of
นี่เขาเป็นคนปะเนี่ย
กดไม่ได้นะกดไม่ได้นะ
water.
ไม่ไม่ไม่ใช่ผม
นี่มันตรงไหนเนี่ย
But not to panic. If you just activate the pumps, I think it should drain. Uh, somewhere.
แป๊บหนึ่งจะไปละ
เวลสี่เวลสี่
And whatever that is,
เอ้ยหมายถึงคุณแยมจะไปจะออกเกมหรือหมายถึงอะไร
water. I wouldn't worry about it. We've got bigger fish to fry.
อ๋อ
เวลสี่ตรงนี้นะ
โอ้เพิ่ง
อืม
เพิ่งได้
ผมเปิดไม่ได้
ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยครับตรงนี้ขึ้นมาที
เล่นเอง
เนี่ยนะ
ใครมีเปิดเลย
มี keypad เวลสอง
เปิดละ
น้ำตรงรถอะอยู่
อ๋อ
โอ้ด้านในเหมือนมีอะไรให้เก็บด้วย
ผมออกไปเอาข้าวแป๊บนึงนะ
โอเคงั้นก็นั่งรถรอเลย
ที่ตกปลาใหม่
นั่งนั่งรถนั่งรถ
นั่งรถรอเลย
ประตูกดกดปุ่ม
นั่งเลยนะเดี๋ยววิ่งพอดีอยากได้ค่าสปิน
กดปุ่มข้างหลัง
ปุ่มข้างหลังตรงไหน ต้องไปหลังประตูเหรออ๋อ
Door is open open sesame
จงเปิดโกมาพีซ
Open salami
อู้ไปละพอดีซนอุ้ยโหลดโอ้โห loading
ผมพูดแค่ขอบคุณหรอมั้งไม่ได้พูดใหญ่
โอ้โห loading โคตรนาน
โหลดโหลดสองรอบเนี่ย
บร
เฮ้ยตรงนี้มีจุด save ด้วย checkpoint save check in approve
คือ loading ตอนเนี้ยมันไม่เท่าไหร่อ่ะคุณพวกคุณเคย loading ตอนขึ้นลิฟต์ไหมฮะ
Hey, it's not safe out here. The place is totally overrun.
ตอน loading ตอนขึ้นลิฟต์นี่ใช่ครับผมแม่งตกลิฟต์ ตาย
We got sent down to hold the line, but they pushed us back.
วิ sniper sniper sniper
There's goddamn snipers everywhere.
อ๋อตรงนี้
They got everyone. We need
Hydro Pipe
นี่
someone who knows the
นี่ไง
เขาบอกว่า sniper is everywhere
sector, but we're totally pinned down.
ผมได้ Hydro Pipe ละ
I think there's survivors in the electrical station. Maybe they had some kind of plan? What am I supposed to do?
โอ้ย
We weren't prepared for this.
มาถึงตรงนี้อ่ะ
No one
ที่
เฮ้ยเฮ้ย
was.
ผมกับพี่แยมแล้วก็ต้นกล้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแอด
พี่เยี่ยมชนหนู
แอด
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
พี่แอม
พี่เยี่ยมชนหนูเลือดออก
เขาวิ่งลัดมาแล้วอ่ะโอ้อันนี้ต้องการพี keypad level ห้าเปิดไม่ได้เดี๋ยวต้อง
โอเคเลขจะไปก่อนนะเดี๋ยวเราไป นี่ก่อน
เข้าเด้งเลย